กพอ.ได้วาง สาม แนวทางผลักดันการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยี ห้าจี ในพื้นที่ อี อี ซี เริ่มโครงการนำร่องในพื้นที่สนามบิน ฐานทัพเรือนิคมมาบตาพุดบ้านฉาง ซึ่งตั้งเป้าว่าให้มีการใช้งานในพื้นที่โรงงาน หนึ่งหมื่น แห่ง และโรงแรมอีก สามร้อย แห่ง โดยวันที่ สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมาที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือกพอ.โดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานได้มีมติเห็นชอบแนวทางการดำเนินงานผลักดันให้ใช้ประโยชน์จาก ห้าจี เพื่อให้เกิดการลงทุนพัฒนาระบบ ห้าจี ในพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี โดยเฉพาะในพื้นที่โครงการเขตส่งเสริมอุตสาหกรรมและนวัตกรรมดิจิทัล สำหรับแนวทางการผลักดันการใช้ประโยชน์จาก ห้าจี นี้ได้แก่ หนึ่ง สร้างให้ผู้ใช้ ห้าจี อย่างเป็นระบบผลักดันการใช้เทคโนโลยี ห้าจี ในโรงงานในพื้นที่เขตส่งเสริม อี อี ซี หนึ่งหมื่น แห่ง และโรงแรมอีก สามร้อย แห่ง รวมถึงหน่วยงานราชการสถาบันการศึกษา โรงพยาบาล และผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี โดยจะทำโครงการนำร่องทดลองใช้ระบบ ห้าจี เริ่มตั้งแต่บริเวณฐานทัพเรือสัตหีบ สนามบินอู่ตะเภา และเมืองการบินนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุด และอำเภอบ้านฉาง จังหวัดระยอง สอง เร่งรัดการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการบริหารจัดการข้อมูล โดยผลักดันให้ภาคเอกชนและภาครัฐจัดเก็บข้อมูลบนระบบคลาวด์ โดยมี อี อี ซี ดี เป็นจุดติดตั้งศูนย์ข้อมูล Data Center พร้อมทั้งวางแนวทางและปรับปรุงข้อกฎหมายเกี่ยวกับข้อมูลคลาวด์ภาครัฐและคลาวด์ภาคเอกชน เฉพาะข้อมูลที่เปิดเผยได้มาจัดทำเป็นข้อมูลกลางเพื่อให้ภาคธุรกิจและกลุ่มสตาร์ทอัพได้นำข้อมูลดังกล่าวไปต่อยอดพัฒนาธุรกิจ เช่น อีคอมเมิร์ซ และการท่องเที่ยว สาธารณสุขและการแพทย์ สาม พัฒนาบุคลากรดิจิทัลผลักดันเอกชนให้เข้ามาร่วมลงทุนในการพัฒนาคน โดยเน้นผลิตบุคลากรที่มีทักษะความต้องการของเอกชน หนึ่งแสน คน รวมทั้งปรับแนวทางดำเนินโครงการ อี อี ซี ดี โดยเน้นความร่วมมือกับหน่วยงานที่มีประสบการณ์จัดตั้งเขตนวัตกรรมดิจิทัลในต่างประเทศ เช่นฮ่องกง ไต้หวัน จีน และสหภาพยุโรป โดยสำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก หรือสกพอ.เป็นเจ้าภาพในงานนี้ นายคณิตแสงสุพรรณเลขาธิการสกพอ.กล่าวว่าความคืบหน้าการลงทุนโครงข่าย ห้าจี ในพื้นที่ อี อี ซี ซึ่งกำหนดให้ต้องลงทุนโครงข่าย ห้าจี ให้ครอบคลุมพื้นที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ อี อี ซี ภายใน หนึ่ง ปี หรือภายในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บอกว่าเอกชนได้รับใบอนุญาตไปลงทุนในโครงข่ายท่อเสาสายครอบคลุม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เป้าหมายแล้ว ส่วนที่เหลือจะลงทุนในบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน และเพื่อลดการลงทุนที่ซ้ำซ้อนให้ผู้บริการแต่ละรายจะมีการใช้เสาสัญญาณร่วมกัน นายคณิตย้ำว่าจะไม่รอช้าประมูล ห้าจี เสร็จวางโครงสร้างพื้นฐานเสร็จเราก็จะวางการใช้ประโยชน์จาก ห้าจี ทับลงไปทันที เช่นที่สนามบินเราจะทำเป็น Smart Airport ที่บ้านฉางเรากำลังสนใจว่าชุมชนจะใช้ประโยชน์อะไรบ้าง เช่นส่งผู้ป่วย การจราจร และการดูแลความสงบเรียบร้อย รวมทั้งพื้นที่บ้านฉางเป็นสนามบิน ดังนั้นธุรกิจที่เกี่ยวกับข้อมูลที่เป็น ห้าจี จะไปอยู่ที่บ้านฉางได้ ส่วนนิคมมาบตาพุดจะเอา ห้าจี ไปใช้ในโรงงาน โดยจะเริ่มทำโครงการต้นแบบกับกลุ่มปตท.นอกจากนี้กพอ.ยังรับทราบการขอรับส่งเสริมการลงทุนใน อี อี ซี พบว่าในช่วง สิบเอ็ด เดือนตั้งแต่มกราถึงพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีโครงการขอรับการส่งเสริม สามร้อยแปดสิบเจ็ด โครงการ มูลค่ารวมลงทุน หนึ่งจุดสองแปด หมื่นล้านบาท เทียบเท่าครึ่งหนึ่งของการลงทุนทั้งประเทศ โดยเป็นการลงทุนจากต่างประเทศ เจ็ดจุดหก หมื่นล้านบาท ส่วนใหญ่จะเป็นการลงทุนกลุ่มเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ยานยนต์และปิโตรเคมี โดยเป็นนักลงทุนที่สนใจจะลงทุนขณะที่สำนักงาน บี โอ ไอ ได้ประสานทางกระทรวงต่างประเทศให้ทดลองผ่อนผันการกักตัวผู้เดินทางเข้าประเทศเพื่อความสะดวกสบายและเป็นแรงจูงใจให้กับนักลงทุนที่เข้ามาลงทุนใน อี อี ซี พลเอกประยุทธ์ยังระบุว่าความก้าวหน้าในการดำเนินการในพื้นที่ อี อี ซี ถือเป็นอนาคตของประเทศไทยที่ต้องช่วยกันให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยความเรียบร้อยถูกต้องตามระเบียบและเป็นไปตามแผนงานพร้อมย้ำจะต้องหาวิธีการให้มีการลงทุนในพื้นที่ อี อี ซี ให้มากขึ้นและส่งเสริมการลงทุนจากต่างประเทศให้มากขึ้นสืบจากข่าวรายงาน